ก่อนอื่นที่จะพูดถึงงานของอปต.เนี่ยก็ต้องพูดถึงงานหกด้านของคณะสงฆ์ถือว่าเป็นงานหลักที่มหาเถรสมาคมได้กำหนดไว้กับคณะสงฆ์ที่ได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันมานั่นก็มีซึ่งงานสาธารณูปการงานศาสนศึกษา งานศึกษาสงเคราะห์งานเผยแผ่งานสาธารณูปการงานศาสนสงเคราะห์ทั่วๆไปคือต้องยกงานหกด้านนี้มาเป็นหลักไว้ก่อนส่วนงานที่อบรมประชาชนประจำตำบลที่มหาเถรสมาคมได้แยกออกมาใช้คำว่าระเบียบว่าด้วยการตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่เดิมทีนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพศสองพันห้าร้อยสิบแปดสมัยเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ก็จะรุ่งเรืองอยู่พักหนึ่งและสุดท้ายก็ จะเงียบหายไปสักระยะหนึ่งแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ได้ฟื้นฟูขึ้นมาอีกว่าคือหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี้น่าจะต้องดำเนินการต่อเพราะมันเกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั้งหลายฉะนั้นในข้อสี่ของระเบียบนี้ก็จะพูดไว้ชัดเจนว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมและสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ประชาชนรวมแล้วก็แปดด้านหนึ่งก็คือศีลธรรมและวัฒนธรรมสองสุขภาพอนามัยสามสามาชีพสี่สันติสุขห้าศึกษาสงเคราะห์หกศาสนาสงเคราะห์เจ็ดกตัญญูกตเวทิตาธรรมแปดสามัคคีธรรมที่จริงที่แยกมาทั้งแปดด้านนี้เราจะเห็นได้ว่าเมื่อบูรณาการเข้ากับงานหกด้านมันก็จะเหลือแค่งานเผยแผ่งานศึกษาสงเคราะห์ก็อยู่ในงานหกด้านงานศาสนาสงเคราะห์ก็อยู่ในงานหกด้านแต่พระเราเมื่อได้ยินว่ามีหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลที่เพิ่มขึ้นมาก็มีความหนักใจว่าเอ๊ะงานทำไมมันซับซ้อนกันหรือไม่มันเพียงเปลี่ยนแต่ชื่อเมื่อบูรณาการลงไปแล้วก็อยู่ในงานเผยแผ่งานศึกษาสงเคราะห์ศาสนาสงเคราะห์ในวงเล็บหนึ่งคำว่าศีลธรรมและวัฒนธรรมเราจะเห็นว่าเป็นงานที่แยกออกมาจากงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นไปดำเนินการอย่างอิสระแล้วก็จัดตั้งขึ้นมาว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้าดูเหมือนงานที่มันซ้ำซากเหมือนงานที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ที่จริงมันไม่ได้เพิ่มมันแยกมาจากหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นน่ะก็แยกศีลห้าและวัฒนธรรมออกมาก็ยังเป็นงานที่หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลอยู่แล้วเมื่อบูรณาการเข้าไปก็เป็นงานที่เผยแผ่อยู่ดีไม่ว่าจะเป็นงานที่สุขภาพอนามัยก็แล้วแต่สัมมาชีพก็แล้วแต่ทุกนี้ล้วนแต่มันจะต้องใช้คำว่าเผยแผ่มันจะต้องนำไปพูดและนำไปปฏิบัติและคำว่าสันติสุขก็เช่นเดียวกันก็เป็นงานที่จะต้องใช้คำว่าเผยแผ่พอมาถึงวงเล็บห้าเราจะเห็นว่าศึกษาสงเคราะห์ศาสนาสงเคราะห์มันอยู่ในงานหกด้านกตัญญูกตเวทิตาธรรมก็คืองานเผยแผ่สามัคคีธรรมก็เป็นงานที่เผยแผ่ฉะนั้นตัวแม่บททั้งหลายเหล่านี้เมื่อบูรณาการกับงานหกด้านไปแล้วเราจะเห็นว่าไม่ได้แยกอะไรออกมาแต่แยกมา ปฏิบัติแล้วแยกมาหาวิธีการว่าจะนำไปปฏิบัติอย่างไรถ้าในส่วนนี้ทั้งงานหกด้านแล้วก็งานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี้เราใช้คำว่าเป็นหลักการที่เราตั้งไว้ก่อนหรือเป็นพันธกิจที่เราจะต้องทำต่อเนื่องแต่ทีนี้วิธีการที่เราจะต้องนำปฏิบัตินั่นที่ระเบียบปฏิบัติของพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกระเบียบที่เขียนไว้ในข้อห้าเนี่ยบอกว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี้ให้มีเจ้าวาดที่ถูกคัดเลือกก็ดีของวัดนั้นๆเป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแล้วก็มีรองประธานฝ่ายบรรพชิตมีรองประธานที่ฝ่ายฆราวาสรองประธานฝ่ายฆราวาสก็คือกำนันหรือประธานองค์การส่วนตำบลแล้วก็เอาเจ้าคณะตำบลนั้นมาเป็นที่ปรึกษาอันนี้คือในส่วนของหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลให้มีคณะกรรมการไม่ต่ำกว่าห้ารูปแล้วก็ไม่เกินเก้ารูปโดยตำแหน่งแล้วก็มีกรรมการที่โดยแต่งตั้งในส่วนตัวที่ผู้พูดเองมองเห็นตัวนี้ว่าการที่จะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ให้มันสำฤทธิ์ผลหรือให้มันเกิดประโยชน์อย่างจริงๆจังๆนั้นรู้สึกว่าลำบากมากคือมันยุ่งยากมากขึ้นในส่วนตัวเองที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ของคณะสงฆ์ภาคสองเนี่ยไม่ได้ทิ้งระเบียบที่ว่าด้วยการตั้งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกจึงกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่ระเบียบตรงนั้นว่าให้เจ้าคณะตำบลไม่ใช่เป็นที่ปรึกษาอย่างเดียวเป็นผู้กำกับดูแล หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแล้วให้เจ้าคณะอำเภอนั้นเป็นผู้กำกับติดตามและประเมินผลหมู่บ้านรักษาศีลห้าคือเพิ่มอำนาจตรงนี้ขึ้นมาแล้วถามว่าจะเอาประชาชนไปอบรมที่หน่วยแต่เพราะวัดตรงนั้นที่เป็นประธานหน่วยอบรมประชาชนตำบลหรือในส่วนของภาคสองนั้นบอกว่าหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลหรือวัดที่เป็นหน่วยตรงนั้นให้เป็นกองบัญชาการกองบัญชาการที่จะเรียกประชุมในตำบลนั้นๆมาเรียกประชุมว่าเราจะดำเนินการในหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลของเราในตำบลนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ให้ปฏิบัติว่าให้ใช้ในหลักธรรมสัญจรไม่ใช่ว่ามาอบรมในวัดที่เป็นประธานอยู่นั้นไม่ได้เวียนไปทุกวันพระวันพระนี้จะไปวัดไหนก็ไปอบรมในวัดนะให้ไปรวมกันทั้งตำบลไปรวมกันหนึ่งวัดวันพระหน้าไปรวมกันวัดไหนเวียนกันอยู่อย่างนั้นไม่ใช่อบรมในวัดที่หน่วยอบรมประชาที่เป็นที่ตั้งของไม่ไม่ใช่ตรงนั้นเป็นกองบัญชาการเป็นที่ประชุมเป็นที่ปรึกษาหารือว่าจะปฏิบัติอย่างไรเวียนเป็นธรรมสัญจรตรงนี้แล้วก็ใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งว่าหนึ่งเดือนให้เจ้าคณะอำเภอร่วมกับเจ้าคณะตำบล ลงไปพัฒนาวัดที่ยังด้อยโอกาสหรือที่มีพระน้อยหรือมีพระที่เจ้าวาดที่อายุมากๆเอาอุปกรณ์ไปพร้อมหมดเอาลูกน้องไปพร้อมหมดทั้งกลั้วทั้งจอบทั้งเสียมทั้งเครื่องตัดหญ้าสารพัดจะลงไปตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วให้มีภาคีเครือข่ายว่าให้เชิญชวนกำนันผู้ใหญ่บ้านในวัดนั้นๆมาช่วยกันพัฒนาวัดนั้นมาทำความสะอาดตัดหญ้ามาเคลียร์วัดเก่าไม่ใช่ปัญหาแต่ให้วัดนั้นสะอาดเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่าสองวัดอันนี้คือที่พัฒนาในให้เป็นรูปแบบแต่ในพัฒนาในด้านธรรมะที่เราจะป้อนเข้าไปให้ใช้แบบธรรมะสัญจรทุกตำบลให้ทำอยู่อย่างนี้แล้วก็ให้เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายว่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาว่าสามวันนี้ที่จะเป็นวันหยุดนั้นนะวันศุกร์ตอนเย็นเสาร์ตอนเย็นหรือวันอาทิตย์ตอนบ่ายอะไรก็แล้วแต่นะจะทำอย่างไรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสได้มาสวดมนต์ที่วัดเพราะที่ทำนี้คือเราเริ่มต้นมาจากที่วัดนิมมานรดีที่ที่ที่พำนักอยู่นั้นใช้ทุกวันศุกร์ตอนเย็นก็ประมาณทักสามร้อยคนในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องใช้ศาสนาสงเคราะห์ในหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวมีการที่จะทำสถิติว่าใครมาทำวัดไม่ขาดมีรางวัลมีแจกข้าวสารให้แล้วใครที่ไม่มาทำวัดเราจะตัดชื่อออกก็มีถือว่าเวลารับข้าวสารก็รับได้เมื่อเราเลี้ยงกายแล้วเนี่ยยังไม่พอต้องเลี้ยงใจบอกต้องมาให้ครบให้ได้ก็ใช้วิธีศาสนาสงเคราะห์เนี่ยก็เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยก็เหมือนกับเราใช้เบ็ดตกปลาเรามีแต่เบ็ดเปล่าๆเราไม่เกี่ยวเหยื่อปลามันก็ไม่กินเมื่อไอศาสนาสงเคราะห์ตัวนี้มันเหมือนเหยื่อที่จะไปเกี่ยวเบ็ดแล้วก็ให้คนที่มาวัดเมื่อมาวัดแล้วเนี่ยเราก็ป้อนเข้าไปว่าในหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลที่มีอยู่แปดด้านนั้นด้านศีลธรรมหรือวัฒนธรรมเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เมื่อคนมาเราจึงจะเทศหรือจะบรรยายหรือจะพูดเรื่องของศีลหรือจะพูดเรื่องสุขภาพหรือจะพูดเรื่องสัมมาชีพหรือจะพูดเรื่องกตัญญูกตเวทิตาธรรมหรือจะพูดเรื่องสามัคคีธรรมแต่ทำอย่างไรให้คนมาวัดให้ได้มาวัดให้มาทำวัดแล้วให้ธรรมะแล้วก็ให้นั่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามเวลาที่สมควรอันนี้คือวิธีที่ปฏิบัติอยู่ในภาคสองและก็ใช้อยู่ที่วัดนิมที่ใช้ทั่วๆไปก็ไม่ได้ละทิ้งระเบียบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่วิธีการนี้ให้ศาสนาสงเคราะห์นี้นำไปก่อนมีที่ที่บอกว่าเป็นคำถามว่าทำอย่างไรให้คนเข้าวัดให้ได้เมื่อคนไม่เข้าวัดเนี่ยแล้วให้เราเดินไปบอกทุกบ้านว่าให้ปฏิบัติตามศีลให้ปฏิบัติอยู่ในสามัคคีธรรมอะไรต่างๆแต่สิ่งที่เน้นที่สุดในหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนี้เน้นเรื่องศีลธรรมถ้าศีลธรรมตัวนี้ถ้าคนนำไปปฏิบัติได้แน่นอนที่สุดสุขภาพอนามัยตามมาทันทีคนตั้งอยู่ในศีลสัมมาชีพเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันมีศีลอยู่แล้วมันไม่เป็นมิจฉาชีพหรอกมันต้องเป็นสัมมาชีพเมื่อมีศีลมีสัมมาชีพมีทุกสิ่งทุกอย่างสันติสุขก็เกิดขึ้นแล้วในชุมชนนั้นในหมู่บ้านนั้นมันตามมาเป็นลำดับต้องอาศัยศาสนาสงเคราะห์เนี่ยการที่ เน้นให้โยมทั้งหลายเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องรักษาศีลอย่างเคร่งครัดทั้งห้าข้อเพราะการเริ่มต้นเนี่ยจะหนึ่งข้อหรือสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อเนี่ยแล้วแต่ว่าโยมก็จะสะดวกเวลาไหนเคยถามโยมว่ากลางวันโยมรักษาศีลได้ไหมบอกไม่ว่างต้องทำมาหากินอะไรสารพัดแต่ที่จริงนั่นน่ะศีลมันไม่ได้อยู่ที่พระธรรมะก็ไม่ได้อยู่ที่วัดศีลมันอยู่ที่ตัวโยมนั่นแหละธรรมะมันก็มีทั่วๆไปนะมีทุกที่เพราะธรรมะนั้นเป็นธรรมชาติที่มันทรงไว้อยู่แล้วตรงนี้นั้นบอกเมื่อกลางวันโยมไม่สามารถจะรักษาศีลได้เลยโยมมีข้ออ้างแล้วถามว่ากลางคืนโยมยังต้องทำมาหากินอีกทั้งคืนหรือเปล่าเมื่อไม่ได้ทำมาหากินทั้งคืนทำไมบอกเมื่อเรากลับถึงบ้านแล้วก็เรียกลูกหลานทั้งหลายครอบครัวของเราทั้งหลายมีกี่คนอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เรียกมารวมตัวกันทานข้าวเสร็จก็ไปหน้าโต๊ะหมู่พระหรือเรามีพระพระพุทธรูปอยู่ที่บ้านเราเนี่ยอธิษฐานตั้งแต่หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มถึงตีห้าก็ดีหรือหกโมงเช้าก็ดีว่าเราจะนอนอยู่กับศีลห้าเราจะไม่โหดร้ายเราจะไม่มือไวเราจะไม่ใจคดเราจะไม่พูดปดเราจะไม่หมดสติด้วยของมึนเมาทุกชนิดทั้งห้าข้อเนี่ยเราอธิษฐานจิตแล้วเรานอนถามว่าเรานอนกับศีลห้าแล้วเรานอนกับโลภะโทสะโมหะจิตที่เต็มไปนั้นเราจะเลือกนอนกับอะไรบอกเรานอนกับศีลห้าเนี่ยเราหลับไปแล้วเราตายไปแล้วหรือตายไปเนี่ยกับศีลห้าเนี่ยมันไปเกิดในสวรรค์นะบอกจิตเตสังกิริเถสุคติปาติกังขานะเมื่อจิตไม่เศร้าหมองเนี่ยคือสุคตินะจิตเต สังกิริเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตมันเศร้าหมองเนี่ยนอนไปกับโลภะโทสะโมหะเนี่ยตรงนี้บอกโลภะมันก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายบอกตายไปกับโลภะตายไปกับโทสะก็ต้องไปตกนรกตายไปกับโมหะที่ติดตัวไปก่อนนอนอยู่ก็กอดโมหะอยู่นะบอกตายไปก็ไม่พ้นจากกำเนิดแห่งสัตว์เดรัจฉานตรงเนี้ยแล้วโยมจะเลือกเอาอะไรบอกกลางคืนนั้นมันรักษาได้อยู่แล้วอธิษฐานจิตแล้วก็นอนกลางวันนะจะเอาสักข้อสองข้อไม่จำเป็นต้องทุกข้อบอกแล้วมีเวลาที่ไหนเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันไปเอาให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปทุกอย่างอันนี้คือวิธีการที่สอนโยมแล้วก็นำไปให้โยมได้ปฏิบัติไม่ได้ไปจำกัดว่าจะต้องทำอย่างเคร่งครัดใครมีอาชีพอะไรก็ทำเถอะไม่ต้องเลิกอาชีพของตัวเองตรงนั้นทำให้มันเกิดปัญหาในการที่จะดำรงชีวิตประจำวันของตัวเราเองก็ค่อยเป็นค่อยไปนะแต่นั้นที่หลวงพ่อพุทธทาสที่ท่านเคยสมัยท่านมีชีวิตอยู่ท่านพูดไหมเมื่อศีลธรรมไม่กลับมาเนี่ยโลกาต้องพิบัติแน่นอนนั้นตัวเนี้ยในด้านที่ว่าเราเห็นอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งการเมืองอะไรที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นอย่างไรบอกสิ่งที่พึ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้บอกคือธรรมะใช้คำว่าธรรมะตัวนี้ก็อาจจะมีศีลอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยก็ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติถึงมันจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ความสุขที่มันเกิดจากการปฏิบัติธรรมะนั้นมันก็จะบรรเทาความทุกข์ร้อนดีกว่าที่มาคิดฟุ้งซ่านหรือนั่งคิดอะไรที่มันไร้สาระอยู่ก็นั่งปฏิบัติธรรมเสียเพราะสิ่งที่เราคิดถึงจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาให้ได้ไปเลย ปัญหาก็ไม่ได้หมดไป ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในศีล อย่างน้อยมันก็ดับทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจ เมื่อความทุกข์ที่มันน้อยลงไปนั้น ก็จะทำให้สติปัญญาที่มันจะเพิ่มขึ้นมา เมื่อความทุกข์ที่อยู่ในใจมันมาก สติปัญญามันก็ไม่เกิด ถ้าความทุกข์ในใจไม่มีจิตสงบปุ๊บ มันก็ปัญญาเกิด มันก็มองเห็นลู่ทางว่ามีวิธีที่จะให้ก่อให้เกิดประโยชน์สุข ฉะนั้นในวันนี้ในภาคสองที่ดำเนินการอยู่ที่แนะนำไปกับผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหลายเหล่านั้นที่นำไปปฏิบัติก็แนวทางตรงนี้ที่ใช้อยู่ประจำ